โอเคก็สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่channel ha1o นะฮะสำหรับคลิปนี้เรามาอยู่ที่เกม NFT นะครับชื่อว่าเกม Pixels นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาไขข้อสงสัยนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่มาเล่นเนี่ยว่า quest งูเนี่ยทำอย่างไรถึงจะมี quest ให้เราส่งนะครับผมก็อันนี้ผมไปศึกษาแล้วก็ไปทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเนี่ยก็จะได้คำตอบไปแน่นอนนะครับว่าทำยังไงถึงจะมี quest งูนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปในช่องเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผม ก็ต้องอธิบายอย่างนี้ครับก็คือจากที่ผมทดสอบมาเนี่ย การที่เราจะมี quest งูเนี่ยเราจะต้องทำการฟาร์มหนอนให้ได้เลเวลหนึ่งเดี๋ยวผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็คือตอนแรก ไอ ดี เนี่ยผมไม่ได้ทำฟาร์มหนอนเลยก็ไม่มี quest งูส่งสักทีหนึ่งผมก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงไม่มีก็เลยไปหาข้อมูลมานะครับก็จากข้อมูลที่ผมไปศึกษามาเนี่ยก็พบว่าการที่เราจะมี quest หัวงูเนี่ยเราจะต้องทำฟาร์มหนอนให้ได้เลเวลหนึ่งขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็จะเห็นว่าตัวผมเลเวลหนึ่งแล้ว นะครับผม ผมก็จะมี quest งูแบบนี้ขึ้นมาให้ส่งนะครับผมแบบนี้เลย ก็ทำการสรุปได้เลยว่าถ้าอยากถ้าเพื่อนๆอยากจะมี quest หัวงูเนี่ยเพื่อนๆจะต้องทำฟาร์มหนอนให้ได้เลเวลหนึ่งขึ้นไปนะครับผม ซึ่งใช้เวลาไม่นานครับอันนี้ผมฟาร์มหนอนแปดตัวเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับ วันเดียวก็ได้แล้วนะครับผมยอมเสีย energy สักหน่อยเพื่อที่เราจะได้ มาทำส่ง quest หัวงูได้นะครับผมทีนี้เนี่ยส่วนของไอเทมหัวงูเนี่ยเราจะไปหาที่ไหนเราล่ายังไงนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะ สอนเพื่อนๆเลยนะครับว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับผม ขั้นแรกเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมี energy นะครับผมจะเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าจะไปทีนึงเนี่ย ให้เตรียมไว้สักสามร้อย ห้าร้อยก็ได้เราไปฟาร์มทีเดียวแล้วเก็บไว้เยอะๆเลยนะครับเวลามีออเดอร์เนี่ยเราจะได้ส่งได้เลยนะครับไม่ต้องไปๆมาๆนะครับเพราะว่ามันเสียเวลาอยู่เหมือนกันส่วนอย่างที่สองเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีขวานนะครับผมแอคเขาแจกมาตั้งแต่ต้นเกมนั่นแหละนะครับก็ให้พกติดตัวไว้ด้วยนะครับแล้วก็เตรียมช่องไว้นะครับผมอย่างน้อยสัก สองสาม ช่องนะครับผม โอเคครับหลังจากที่เพื่อนๆเตรียม energy แล้วก็ขวานไว้เรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินทางไปที่เกาะหัวงูนะครับผม ขั้นแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆมาตั้งหลักที่ใจกลางเมืองนะครับตรงที่เป็นเพชรเนี่ยแหละจากนั้นก็เดินลงไปเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมขอแวะตัดต้นไม้แป๊บหนึ่ง ก็ตรงนี้เป็นต้นไม้ฟรีนะครับผู้เล่นใหม่เนี่ยก็มาตัดได้นะครับทุกวัน โอเคครับทีนี้ผมตัดต้นไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อครับก็เดินลงไปข้างล่างเลยนะครับ พอเดินออกว้ามานะครับเราก็เดินลงต่อไปเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนชายหาดทะเลนะครับผม ทีนี้เพื่อนๆเดินขึ้นตรงเหมือนแบบท่าเรือไปเลยนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาไป นะครับพอเพื่อนเดินมาเนี่ยจะเห็นว่ามันมีเหมือนลิงคิงคองอยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีเหมือนก้อนหินอะไรไม่รู้เนี่ยวางอยู่มีเรือด้วยนะครับ ก็ให้เราทำการคุยกับไอ้ลิงคิงคองตัวนี้นะครับผมคุยไปเลย พอคุยเสร็จเนี่ยให้เพื่อนๆทำการนะครับเก็บหินพวกนี้นะครับผมเก็บทั้งหมดเลย ซึ่งเพื่อนๆจะต้องใช้ สิบ ก้อนในการเดินทาง หนึ่ง ครั้ง ผมจึงแนะนำเพื่อนๆว่าเวลาจะไปเนี่ยก็ไปให้มันคุ้มนะครับ เพราะว่าหินพวกนี้หากเรากลับเมืองมาแล้วแล้วเราจะไปอีกรอบเนี่ยเราต้องมาหาตามชายหาดนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดตลอดหรือเปล่านะครับผม ตัวนี้ ก็จะเห็นว่ามันอยู่ตามขอบน้ำเนี่ยมีอยู่ตลอดนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีตลอดเวลาไหม อันนี้ผมไม่ชัวร์ ถ้าใครมีข้อมูลเนี่ยก็เสริมได้นะครับผม คอมเมนต์ เสริมได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้หลังจากที่เราทำการเก็บหินมาทั้งหมด สิบ ก้อนแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่เรือนะครับ นี่ลากหินไปที่เรือแบบนี้เลย หินก็จะหายจากตัวเรานะครับ แล้วก็เรือมันจะสตาร์ทแล้วเห็นไหมครับ จากนั้นก็ให้เราทำการกดที่เรือไปเลยนะครับ ทีนี้เรือก็จะมาส่งเราที่เกาะนะครับผม เราก็จะมาอยู่ที่เกาะหัวงูแล้วเห็นไหมครับ เจองูเต็มเลย ขั้นตอนแรกก็ให้เราทำการคุยกับตัวลิงตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่าเฮนรี่นะครับ คุยไปเลย อันนี้ผมก็ต้องเตือนก่อนว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปถึงเกาะแล้วห้ามกดเรือนะครับ เพราะถ้าเกิดเพราะถ้าเพื่อนๆกดเรือเนี่ยมันจะเป็นการส่งเรากลับมาที่เดิมนะครับ อย่างผมตอนเนี้ยเมื่อกี้มือลั่นไปกดโดนเรือนะครับ เขาเลยกลับมาส่งที่เดิม นะฮะ ก็เสียหินไปฟรีๆ เมื่อกี้ผมก็เดินไปเก็บหินตรงน้ำเนี่ยมาสี่ก้อนนะครับ ก็ตอนเนี้ยหาเพิ่มไม่ได้แล้ว ซึ่งผมก็คิดว่าอาจจะต้องรอ delay ครับ กว่าหินจะเกิดเนี่ยต้องเก็บไปครบสิบก้อนถึงจะไปได้อีกรอบนึงนะครับผม โอเค ทั้งนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตสลับ ไอ ดี แป๊บนึง ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอา ไอ ดี อีกตัวหนึ่งที่มันไปที่เกาะได้มาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าฟาร์มยังไง โอเคครับ ผมไปสลับตัวมาแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ว่าเราจะล่าหัวงูยังไงนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีงูผุดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่จะไปตีงูนะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปทำการเก็บดาบก่อนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเดินมานะครับผมนิดนึงซ้ายบนมานิดนึงเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันมีเหมือนก้อนก้อนหินตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีดาบติดอยู่นะครับผม ให้เพื่อนๆเอาขวานที่เตรียมมาตอนแรกนะครับ มาเคาะในส่วนของดาบตรงนี้เลยนะครับ อ่าเคาะไปไม่กี่ทีเนี่ยมันก็จะได้ดาบตัวนี้มานะครับผม ทีนี้ถามว่าดาบมันคืออะไรนะครับ ก็ดาบตัวนี้เอาไว้ฟันหัวงูนะครับ เพราะว่าการที่เราเอาดาบฟาร์มเนี่ยมันจะมีโอกาส drop หัวงูมากกว่าการใช้พวกขวานปกตินะครับผม ทีนี้เมื่อเพื่อนๆได้ดาบเนี่ยเพื่อนๆก็ทำการเดินหาหัวงูได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเดินให้ดูรอบเกาะนะครับ ว่าเราล่าตรงไหนได้บ้างนะครับ อาจจะเห็นว่าพอน้ำเป็นวนๆเนี่ยคือไอ้งูมันจะเกิดขึ้นมานะครับ เราก็ทำการเอามีดเนี่ยเอาดาบเนี่ยคลิกไปที่หัวงูได้เลยนะครับ เกิดมาแล้วก็คลิกไป นะครับ มันก็จะมีอยู่สองอย่างครับ ก็คือเราไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็จะขึ้น pop-up ตัวเมื่อกี้มานะครับ แล้วแต่ว่าเราเสีย energy นะครับ แต่เราไม่ได้อะไร แต่ถ้าเกิดเราโชคดีเนี่ย เราคลิกไปเนี่ย มันก็จะขึ้นแบบนี้ คือเราได้หัวงูมาหนึ่งอัน ครับผม นี่จะเห็นว่าผมได้มาสองอันแล้ว อ่า อันนี้ไม่ได้อะไรนะครับ ก็จะขึ้นว่า ห้าห้าห้า missing นะครับผม เยาะเย้ยเราว่าเราตีมันไม่โดนนะครับผมประมาณนี้ เนี่ยเราก็เดินรอบเกาะแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะเกิดตามรอบๆเกาะแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตรงแม่น้ำด้านบนด้วย แต่หลักแล้วเนี่ยก็เอาดาบไปจิ้มที่ตัวหัวงูได้เลยนะฮะ เวลามันโผล่พ้นน้ำมาเนี่ยก็คลิกไปเลย ครับ เราก็จะได้ของแบบนี้ เนี่ยครับ พอเราตีหัวงูเสร็จเราก็เดินไปเดินมา วนไปวนมาเรื่อยๆนะครับ เก็บเรื่อยๆเนี่ยตามจำนวนที่เราพอใจเลยนะครับผม อันนี้ก็แนะนำว่าถ้าจะมาทั้งทีก็เก็บเยอะๆไปเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเราจะเสีย stamina ต่อเมื่อเราตีมันแล้วไม่โดนนะครับ ถ้าเราตีมันแล้วเราไม่ได้ตัวหัวงูมาเนี่ย เราจะเสีย stamina นะครับ แต่ถ้าเกิดเราตีโดนเราจะไม่เสีย stamina นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการฟาร์มหัวงูนะครับผม ก็เพื่อนๆก็ ฟาร์มจนเพื่อนๆพอใจได้เลยนะครับ จากนั้นก็ค่อยกลับเมือง วิธีการกลับเมืองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเดินลงมาทางเดิมที่เพื่อนๆมานั่นแหละ แล้วก็คุยกับเรือนะครับ เขาก็จะไปส่งเราที่เกาะ แค่นี้เราก็จะกลับเมืองได้แล้ว แล้วเราก็เอาหัวงูไปส่ง quest board ได้เลยนะครับผม โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวผมจะทวนให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้ quest หัวงูในบอร์ดนะครับ เพื่อนๆจะต้องไปฟาร์มหนอน ก็คือหนอน skill นี้นะครับ ตัว Slugger นะครับ ให้เลเวลหนึ่งขึ้นไป พอเลเวลหนึ่งขึ้นไปเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้ quest หัวงูในบอร์ดนะครับ วิธีการหาหัวงูก็ ให้มาที่ท่าเรือนะครับ เก็บไอหินตัวนั้นให้ครบสิบก้อน แล้วก็คุยกับเรือ แล้วเราก็นั่งเรือมาที่นี่ นะครับผม ประมาณนี้ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรหรือคลิปแนวไหนก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วย สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ